สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับเนาะ โรงทานนะครับ งานทอดกฐินวัดหอก่องนะครับเนาะก็พอดี เพิ่งมาถึงนะครับเนาะผมก็เอามี มีมีขนมมาทำโรงทานด้วยนะครับ เป็นรสช่องนะครับนี่นะครับนะก็วันนี้นะครับนี่ ก็เพิ่งเข้ามาถึงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ว่าบรรยากาศโรงทาน โรงทานงานทอดกฐินนะวัดหอก่องนะครับ ผมนะไปชมกันครับ นี่นะครับเนาะก็จอดรถไว้หน้า กุฏินะครับเนาะครูบาแดงนะครับ จึ๊บ นี่นะวันพี่นะครับบรรยากาศโรงทานนะครับ ก็ไม่รู้ที่ไหนเป็นยังไงนะครับ แต่ที่นี่ก็คือใคร สะดวกเจ้าภาพนะครับเนาะมาก่อนก็ ก็แจกก่อนเลยนะครับเนาะไม่ได้มีแบบว่าต้องกี่โมงกี่โมงนะครับเนาะหมดก็คือหมดนะครับ แล้วก็มี คนมาทยอยมาเรื่อยๆนะครับนะแทบจะทั้งวันนะ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นโรงทานนะครับ ก็จะมีคน ต่อคิวกันนะครับ มีเกิ้งแดงนะครับ ก็เดี๋ยวเสร็จโรงทานก็จะมีพิธีการนะครับแล้วทอดกฐินอยู่ใน อยู่ในนู้นนะนะครับ ที่ผมเคยมาดูไอ้พระตอกนะครับเนาะอยู่ข้างบนนะครับเนาะอยู่ตรงนู้นนะครับ
กองละสองพันสามพันเป็นเงินของหลักใหญ่ๆแต่พี่น้องไม่ต้องเป็นห่วงนะพี่น้องเด้อนะครับนะตอนนี้ไป ทางการลงท่านไปเลยครับพี่น้องครับ
เห็นไหมครับเนาะก็อย่างที่บอกนะครับว่าใคร ใครพร้อมก่อนก็แจกก่อนนะครับ ไม่ได้มาแบบมาพร้อมกันเห็นไหมครับ ก็ โรงทานบางบางไอ้บางล็อกก็เห็นไหมครับ มีคนจองแต่ยังไม่มานะครับเนาะ
สองโรงทานผมใจได้ที่นี่กันผมคงดูยอมครับ มันหลายแน่นะฉะนั้นพี่น้องก็เอาตามอัธยาศัยพี่น้องครับ
นี่ครับ นี่นะนะครับใครพร้อมก่อนก็ แจกก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นมันปิ้งนะครับ
น้องเดียนะครับว่าได้การรับงานกันจะเข้าไป
เนี่ยเห็นไหมครับ มีคนจองนะครับ แต่ แต่เขายังไม่มาแจกนะ อันนี้เป็นอะไร
ครับผมขออนุญาตครับขออนุญาตนิดนึง ขออนุญาตครับ ตอนนี้คณะกฐินทั้งหลายครับที่ความประสงค์จะบันทึกภาพที่ต่อหน้าองค์กฐินกับขอเชิญนะครับ
นี่ อันนี้เหมือนเป็นอะไร
บันทึกภาพได้ครับขอเชิญไปเป็นอาหารโรงทานต่างๆขอเชิญนะครับ
กระเพาะปลาหรือเปล่า นี่นะมันก็จะมีเนี่ยประมาณนี้บางทีนะก็จะมี มีรอบวัดเลยนะครับเนาะโรงทานนะ
ตอนนี้เปิดโอกาสให้ท่านบันทึกภาพได้เลยขอบคุณนะครับ ต่อได้ครับเชิญเลยครับ อ่าพี่น้องครับนะฮะ ตอนนี้ก็
นี่นะครับแล้วก็พอดีจอดรถไกลหน่อยนะครับก็เลย
ครับแล้วก็อร่อยอร่อยกับ
นี่นะครับเนาะก็จะเป็น เป็นโรงทานนะครับเนาะคุณแม่นะครับคุณแม่พิกุลคำพิลานะครับนี่กับบริษัท เอ็น เค กามาชีนะครับก็เป็น เป็นบริษัทผมนั่นแหละนะครับ ก็จะเป็น เป็นลอดช่องนะครับนี่นะครับนี่ นี่นะครับ อันนั้นเป็นก๋วยจั๊บนะครับก็เป็นของ ป้าป้าน้าๆนะครับนี่ ก็ญาติกันนั่นแหละครับ คุณปากค่ำนะครับ ก็นี่นะครับพี่ๆนะครับ ก็เรียนเชิญได้นะครับเนาะวันนี้นะครับใครอยู่ใกล้นะครับเนาะโรงทานงานทอดกฐินวัดหอก่องนะครับเนาะอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร นี่นะครับผมนะก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ